สวัสดีค่ะชาวราศีมิถุนทุกท่านนะคะสำหรับชาวราศีมิถุนช่องพี่หญิงคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมถึง ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนนะคะใครไม่แน่ใจก็ดูใต้คลิปนะคะเป็นการแบ่งวันที่ตามหลักสากลคือแบ่งตามโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะแล้วก็เป็นการอ่านไพ่แบบภาพรวมนะคะบางสิ่งบางอย่างอาจจะไม่ถูกต้องกับชีวิตคุณทุกอย่างนะคะให้ใช้เป็นไกด์ไลน์ในการปรับดูนะคะโอเคนะคะสำหรับชาวราศีมิถุนนะคะชาวราศีมิถุนนะในเดือนมีนาคมนี้นะระวังเรื่องอาการคิดเยอะเนาะคิดเยอะแล้วก็มันเกิดเหตุการณ์ที่แบบว่ามันอาจจะเกิดเหตุการณ์ที่คุณอาจจะทำให้มีปากมีเสียงนะคะกับคู่ของคุณได้นะคะคือเหมือนกับว่าต่างคนต่างมีอีโก้ของตัวเองเถียงกันได้ด้านอารมณ์ด้านคำพูดได้หมดเออบางทีเหมือนกับว่าต่างคนต่างคิดว่าเราถูกเราก็ถูกเขาก็ถูกอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเหตุผลของคุณและเขาอ่ะต่างคนต่างมีเหตุผลบางท่านอาจจะรู้สึกว่าเออทำไมคู่ไม่ค่อยมีเวลาให้มีแฟนก็เหมือนไม่มีอะไรอย่างเงี้ยทำให้คุณมารู้สึกว่ามันมีภาพมโนในจินตนาการนะคะหรือเป็นไปได้ว่าคุณช่วงเนี้ยแฟนคุณน่ะเออมีการพูดคุยติดต่อกับบุคคลหลายๆคนทีเนี้ยในความคิดเยอะมันทำให้คุณระแวงมันทำให้คุณโมโหบางคนเป็นคนขี้หึงเนาะแล้วก็เกิดความระแวงเกิดปากเสียงกันได้ทั้งๆที่คุณสองคนนะตามหน้าไพ่นะก็เป็นคนที่ก็คือรักกันนะพี่เห็นมองเห็นก็ยังรักกันนะรักกันแต่ค่อนข้างที่จะทำไมชอบเถียงกันก็ไม่รู้เออมันทำให้ความความสัมพันธ์อะมันเป็นไปอย่างแบบแทนที่มันจะแฮปปี้อะมันกลับกลายเป็นเหมือนกับแบกอะไรไปด้วยกันน่ะเออลองปรับกันดูเนาะเพราะว่าพี่ยังมองเห็นสำหรับคนที่ทะเลาะกันนะยังมีโอกาสที่จะกลับมาปรับความเข้าใจกันนะคะหาโอกาสปรับปรับความเข้าใจกันดีกว่าแล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยคุณกับคู่ต้องให้อิสระซึ่งกันและกันอิสระยังไงอิสระในความคิดอิสระในความเป็นตัวตนของกันและกันค่ะอย่าไปบังคับให้เขาเป็นในสิ่งที่ตัวเองต้องการหรือเราไปเป็นในแบบที่เขาต้องการนะคะ codependency นะคะก็คือการความรักแบบที่มันเหมือนกับการเสพติดการเสพติดความรักคืออะไรเหมือนกับบางทีเราไม่ได้ชอบทำแบบนี้แต่คุณตามใจคู่เออคู่คู่เราเป็นแบบนี้เราอยากให้คู่ทำแบบนี้แต่คู่เขาไม่ชอบเราก็ไปบังคับเขาอะไรเงี้ยแล้วมันจะเหมือนกับว่ามันไปด้วยกันแทนที่มันจะแฮปปี้มันจะเป็นตัวของตัวเองมันกลับกลายเป็นความกดดันในความสัมพันธ์นั้นได้นะคะทางที่ดี judgment หาข้อตกลงกันนะคะแล้วก็ เดินไปด้วยกัน มันก็จะ happy ขึ้นนะคะ forgiving and learning ก็คือให้อภัยซึ่งกันและกันและเรียนรู้ซึ่งกันและกันไป ให้อภัยในที่นี้ก็คือพยายามหาประสบการณ์ อะไรที่ผ่านมาในชีวิต อะไรที่ผ่านมาในความสัมพันธ์ของคุณ ลองมาคิดดูว่าอะไรที่ทำให้คู่เราเป็นแบบนี้ ทำไมมันถึงจะต้องทะเลาะกันอยู่เรื่อยๆ งัดข้อกันอยู่เรื่อยๆ มาทำร้ายจิตใจกันอยู่เรื่อยๆนะคะ พอ ทำร้ายจิตใจกันไม่ยอมกันก็กลับมา กลับมาหากันเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็นอย่างเงี้ยวนๆซ้ำๆซากๆทีเนี้ยไอ้ความสุขมันจะหาได้จากตรงไหน นะไพ่ The Fool ไพ่ของคำแนะนำนะคะ ก็เหมือนที่บอกว่าพยายามให้อิสระซึ่งกันและกันเนาะอิสระในความเป็นตัวตนของคุณและเขานั่นแหละหาจุด balance ซึ่งกันและกันให้ได้นะคะ ความรักครั้งนี้ก็จะไปด้วยกันได้เหมือนเดิมนะคะ โอเค อันนี้คือ หลักสำคัญสำคัญเลย แล้วทีนี้เดี๋ยวพี่มาขอดูไพ่แยกย่อยแต่ละความสัมพันธ์ก่อนนะคะ มีบางคนอาจจะเริ่มต้นไปชอบไปชอบใครนะ เนี่ยมันเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ใหม่ๆเข้ามาก็ได้นะคะ การคืนดีความสัมพันธ์ใหม่ๆอยู่ใน energy หลักของคุณนะคะ การไป รู้สึกดีๆกับใครบางคน รู้สึกว่าโอ้ย judgment มา ฉันเห็นปุ๊บ แล้วก็ฉันก็รู้สึกถูกชะตา ฉันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เหมือนเขาจะรู้จักกันมาก่อนจากอดีตชาติอะไรอย่างเงี้ย เออ คุณก็จะคิดช่วงนี้มโนเยอะเนาะ ทีเนี้ย นะ อ่ะ โอเค เดี๋ยวขอให้แยกย่อยแต่ละสถานะดีกว่า บางคนกำลังเริ่มจีบกันก็มีเนาะ อืม เรียนรู้กันไปได้นะ เรียนรู้กันไปได้ นะคะ มาทีนี้ขอไพ่แยกย่อยแต่ละสถานะนะคะสำหรับคนมีครอบครัวและมีคู่แล้วนะคะ เป็นยังไงคะ ตัวเราตัวเขานะคะ ปัญหาอะไรที่จะต้องแก้ไขนะคะ และแนวโน้มความสัมพันธ์นะคะ พยายามจะนั่งบังแสงม่าน อ่ะ หนึ่ง สิบดาบ The Sun ไพ่ Death Page of Swords มีคนบางคนเอาแต่ใจตัวเองจริงๆนะ The Chariot Nine of Swords สี่เหรียญ เนาะ เนี่ย สำหรับคนมีคู่มีครอบครัวนะคะ บางคนเพิ่งเพิ่งผ่านการทะเลาะไปจริงๆนะคะ แต่ทีเนี้ยถามว่ามันมีโอกาสจบไหม พี่มองว่ามันมีโอกาสกลับมาเริ่มต้นคุยกันนะคะ The Sun มาเนี่ย คู่ของคุณนะคะ เขาอะ ยังอยากที่จะกลับมาปรับความเข้าใจ อยากจะเคลียร์ อยากจะพูด อยากจะรู้เหตุผลอะไรอย่างเงี้ยให้มันกระจ่างแจ้งแล้วกลับมาอีกครั้งนะคะ ไพ่ Chariot อยู่ในตำแหน่งความคิดของเขานะ มันเหมือนกับว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้เขาก็พยายามนะ เหมือนกับพยายามผ่านอะไรไปด้วยกัน พยายามต่อสู้ มีช่วงเวลายากลำบากอะไรมาด้วยกัน ก็อยู่ด้วยกันมาแล้วนะคะ เดท บางคนอาจจะเคย ทะเลาะกันด้วยเรื่องเดิมๆจบกันไปแล้วแล้วก็กลับมาหากันอีก นะคะเนี่ยเดินออกจากกันไปแล้วก็กลับมาหากันอยู่อย่างเงี้ยซ้ำๆซากๆได้เพราะฉะนั้นปัญหาก็คือสี่เหรียญนะคะ พยายามอย่าคือเอาคำเนี่ยเหมือนกับว่ามันเป็นความรักที่ค่อนข้างที่จะกักอะกักมีกำแพงทั้งสองคนน่ะเหมือนกับความเป็นกำแพงหา safe zone มาใส่ตัวเองอะก็คือต่างคน ต่างอึดอัดทีเนี้ยต้องมามองแล้วแหละว่าไอ้ความอึดอัด ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดขึ้นเพราะอะไรนะมีไพ่ Page of Swords ขึ้นในตำแหน่งความรู้สึกของคุณด้วยเหมือนกับว่าบางทีอ่ะการเอาแต่ใจ หรือการ มีปัญหาแล้วไม่คุยกัน หรือมีปัญหาแล้วใช้คำพูดใช้อารมณ์ที่ มันรุนแรงใส่กันน่ะมันก็เกิดเหตุการณ์แบบนี้นะคะไพ่ดาบขึ้นมาเยอะมาก Knight of Swords ก็มีเนาะเนี่ยเหมือนกับราชินีกับราชาถือดาบเนี่ยต่างคนต่างตั้งแง่ ต่างคนต่างไม่ยอมทีเนี้ย สิ่งที่สำคัญที่จะทำได้เลยนะคะก็คือต้องให้อภัยแล้วก็เรียนรู้เนาะเหมือนที่พี่ว่านะแล้วก็พยายามปรับกันอีกครั้งแล้วกันเนาะในความแบบในบางความสัมพันธ์นะคะก็อาจจะ จบกันไปแล้วก็ได้แต่ยัง ถ้าใครที่มีครอบครัวนะคะยังคงติดต่อกันอยู่ด้วยเรื่อง ถ้ามีบุตรด้วยกันก็อาจจะเป็นเรื่องลูกเป็นเรื่องอะไรที่ยังคงยังจะต้องติดต่อด้วยคือยังต้องติดต่อกันอยู่อย่างนี้ได้นะคะเหมือนกันนะคะโอเคทีเนี้ยสำหรับคนที่มีครอบครัวแล้วอะถ้ายังไม่เกิดเหตุการณ์อย่างเงี้ยถ้ายังปรับได้นะคะพยายามปรับเหมือนที่พี่ว่าแล้วกันเนาะใช้ ความเป็นเหตุผลเยอะๆนะคะในการเข้ามาปรับเรื่องความสัมพันธ์นะคะสำหรับใครที่ คบกันมานานนะคะอันนี้ขอพูดในแง่ดีหน่อยก็คือคบกันมานานมีโอกาสนะคะที่จะ มีช่วงเวลาของการเริ่มต้นชีวิตครอบครัวได้นั่นก็คือการพูดจาหารือการ อยู่ด้วยกันหรือแต่งงานกันหรือใครรอคอยเรื่องการมีบุตรก็มีโอกาสที่จะมีบุตรนะคะบางคนรอคอยมานานนะมีโอกาสได้ข่าวดีตรงนั้นนะคะลองไปปรึกษาคุณหมอดูก็แล้วกันนะอันนี้ขอพูดเรื่องนี้นิดนึงนะคะโอเคนะมาทีนี้ขอสำหรับไพ่สำหรับคนโสดนะคะ คนโสดนี้มีโอกาสมีคนเข้ามานะ Six Pentacle The Lovers อืม Page of Cups The Hierophant Page of Wands สี่ถ้วย Temperance ทีนี้เรื่องของคนโสดเนาะเหมือนกับว่ามันมีคนเข้ามานะคะไม่เราไปชอบเขาเขาก็ชอบเราเออมันมีคนเข้ามาเกี่ยวกับเรื่องแบบว่ามันจะทำให้คุณรู้สึก เป็นเรื่องราวของอาจจะมีความรักเข้ามาได้นะคะทีเนี้ย ตัวเราได้หกเหรียญ Elephant อืม The Lover คุณอาจจะเป็นช่วงเวลาของการตัดสินใจอยู่นะคะเพราะว่าพี่มองเห็นแล้วว่า คนโสดอ่ะอยากจะจริงจังในเรื่องราวของความรักมากยิ่งขึ้นแล้วเนาะจากอดีตที่ผ่านมาที่แบบว่าทำมันอาจจะเคยมีใครเข้ามาแล้วมันไม่คือมันเข้ามาแล้วคุยกันแรกๆแล้วมันก็ไม่ใช่แล้วก็ผ่านไปเข้ามาแล้วก็ผ่านไปตลอดณตอนนี้คุณอยากหาคนที่จริงจังคนที่สามารถที่จะ อยู่จนคบกันไปนานๆ The Hierophant จนถึงขั้นแบบว่าเออใช้ชีวิตครอบครัวร่วมกันได้เพราะฉะนั้นในช่วงนี้คนโสดค่อนข้างที่จะเลือกเยอะนิดนึงนะถึงจะมีใครที่เข้ามาถูกใจแต่คุณก็ยังไม่แน่ใจคุณก็ยังอยู่ในช่วงของการตัดสินใจเลือกอยู่แม้กระทั่งคนที่เข้ามาในชีวิตคุณนะคะณตอนนี้อาจจะเป็นเรื่องราวของอายุต่างวัยได้นะคะได้ทั้งคนอายุน้อยกว่าและคนอายุมากกว่านะเออเป็นชาวธาตุไฟได้นะคะเมษสิงห์ธนูได้นะคะแล้วก็ชาวธาตุน้ำก็ยังได้เลยเนาะเออเพราะฉะนั้นธาตุเราจะไม่เน้นกันนะคะเป็นชาวราศีมิถุนก็ได้ธาตุลมนะคะทีเนี้ย พี่มองว่ามัน ในเอาคำของคนโสดจะมีการเปลี่ยนแปลงเข้ามาในชีวิตของเราแล้วแหละแต่ทีเนี้ยเปลี่ยนไปในทางทิศทางไหนมันต้องใช้เวลาเรียนรู้คนที่เข้ามาเขาก็เหมือนกับความรู้สึกของเขาก็คิดว่ามันเป็นแค่การเริ่มต้นเข้ามาที่จะเรียนรู้พร้อมที่จะเรียนรู้กันไปแค่นั้นเองเนาะทีเนี้ย บางคนอาจจะเจอคนที่มันแตกต่างกับเราโดยสิ้นเชิงหรือแตกต่างในสเปคเราวางสเปคไว้แบบนึงแล้วเราไปเจออีกลักษณะหนึ่งอย่างเงี้ยมันทำให้เรารู้สึกว่ายังไม่แน่ใจเพราะฉะนั้นถ้าเรียนรู้ได้ก็ลองเรียนรู้กันไปก่อนนะคะเออถ้าใช่ก็คุยกันไปถ้าไม่ใช่ก็มีโอกาส ที่แบบว่าจะเจอใครใหม่ๆอยู่นะในช่วงนี้นะคะโอเคทีนี้ขอเนี่ยมันมีคนเข้ามาจีบนะ first ไพ่ first เป็นการจีบกันครั้งแรกๆที่แบบว่ารู้สึกเออมัน รู้สึกว่า มันก็โอเคมันเป็นเรื่องเรื่องของการจีบกันครั้งแรกๆนะคะทีนี้ขอไพ่สำหรับพิเศษสำหรับคนที่มีคู่ต่างถิ่นต่างแดนนะคะทางไกลนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ ไพ่จะบอกอะไร The Tower Devil ต่างถิ่นต่างแดน ห้าเหรียญ Hermit Nine of Pentacles สองดาบ The Star คนที่มีคนรักทางไกลนะ คุณอยากจะเปลี่ยนแปลงความรักครั้งนี้ The Tower อาจจะคิดอะไรกระทันหันเลยนะคะ เนื่องด้วยอะไร คุณรู้สึกสับสนกับเหตุการณ์บางสิ่งบางอย่างนะคะ บางคนอาจจะมีอะไรเข้ามาให้ต้องเลือกตัดสินใจที่จะทำนะ บางคนรู้สึกว่าเออความรักครั้งนี้มันค่อนข้างที่จะลำบากเหลือเกิน ฉัน อดทนมาเยอะแล้ว ทำมาเยอะแล้ว ตามคุณมาเยอะแล้วก็ได้ แต่ว่า มัน ไม่ไม่ตอบ จะว่าไง มันมันไม่ตอบความรู้สึกคุณอะมันเหมือนกับว่าช่วงเนี้ย คนที่อยู่ทางไกลตัวคุณนะอยากจะปลีกวิเวกอยู่คนเดียว อยากจะหามุมสงบ อยากจะคิดทบทวนอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ บางคนอาจจะมีความรู้สึกว่าความรู้สึก กับ คู่อะเรารู้สึกไม่เหมือนเดิมกับเขานะคะ เนื่องด้วยอะไรบางทีคู่ของเราอาจจะทำอะไรตามใจตัวเองนะคะ หรือคู่ของเราอาจจะมีใครบางคนเข้ามาในความสัมพันธ์ เริ่มต้นใหม่ๆเข้ามาในความสัมพันธ์ แล้วทีนี้มันเกิดเหตุการณ์ที่ว่าคุณอาจจะรู้นะคะ แล้วมันก็เลยทำให้มีปัญหาทะเลาะกัน บางทีนะคะ อาจจะต้องแยกกันอยู่สักพักเนาะ อืม มันเป็น The Star นะคะ บางทีความทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่างที่เคยผ่านมาด้วยกันน่ะ หลายคนหรือบางคนนะคะ อาจจะคิดว่ามันพอแล้วเนาะ อยากจะจบมันแล้ว อยากจะเริ่มต้นชีวิตใหม่ๆแล้ว เพราะว่าถ้าอยู่ไปแล้วยังเป็นปัญหาแบบเนี้ย ความรู้สึกมันที่สำคัญเลยคือเรื่องความรู้สึกนะ ช่วงนี้อยากจะบางทีคนก็เลือกตัดสินใจที่จะเดินออกจากไป แล้วก็ใช้ชีวิตแบบอิสระได้เหมือนกันเนาะ แล้วก็อยู่แบบว่าบางทีการอยู่คนเดียว คิดอะไรคนเดียว ทำอะไรคนเดียว คุณจะสบายใจกว่านะช่วงนี้นะคะ เพราะฉะนั้น The Star ก็ใช้เวลาแล้วกันเนาะ ใช้เวลาดูนะคะ ถ้ามันเหมือนกับ คนทางไกลอ่ะ มันเป็นอยู่ในช่วงของการฟื้นฟูสภาพจิตใจยังไงก็ไม่รู้ อันเนี้ยที่พี่เห็นนะ มันเป็นเรื่องของการไม่คุณเทเขา เขาก็เทคุณได้เนาะ หรือสิ่งที่คุณหวังไว้มันพังอ่ะ ความฝันความหวังทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณเคยมีกับคนคนนี้ มันพัง อืม ได้เหมือนกันประมาณนั้นนะคะ ถ้ายังไม่เหนือ ไม่ไม่หนักหนาอะไรเนาะก็ลองลองคุยกันดูก่อนก็ได้นะคะไพ่ Judgment มาก็คือกับ Ace of Cups มันแปลได้ทั้งสองกรณีก็คือการจบก็ได้นะคะ แต่เหมือนกับว่าเราจบจบจากสิ่งใดสิ่งหนึ่งแล้วไปเริ่มต้นกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งนะเริ่มต้นอยู่กับโทษนะคะ เริ่มต้นอยู่กับตัวเองอะไรอย่างเงี้ยได้เหมือนกัน โอเคทีนี้ขอสถานะไม่ชัดเจนนะคะ Ace of Pentacles เก้าไม้ Nine of Cups บางคนคุยกับชาวธาตุน้ำนะคะ มีนกรกฎพิจิกนะคะ Ace of Wands พี่มองว่าเป็นการเริ่มต้นคุยนะคะ ซึ่งไม่น่าจะยังไม่น่าจะนานเท่าไหร่นะคะ สามถ้วย เขารู้สึกดีกับคุณนะ Wheel of Fortune นะคะ แต่ทีเนี้ยไอ้บางคนคุยในโลกออนไลน์เนาะ Nine of Pentacles แต่ทีเนี้ยความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนมองว่ามีโอกาสที่จะชัดเจนขึ้นไหม มันจะเป็นไปอย่างช้าๆค่ะ มีโอกาสที่จะชัดเจนขึ้นแต่มันจะช้ามากเลยนะ เหมือนกับว่าตอนนี้ Nine of Pentacles คือมันมันอยู่ในระดับที่แบบว่ามันโอเคนะ แต่ว่ามันยังม้ายังไม่เดินอะ่ะ มันยังเป็นอย่างนี้อยู่อ่ะ คือถ้าบุคคลคนนี้ค่อนข้างที่จะมั่นคงทางด้านอารมณ์ หนักแน่นทางด้านอารมณ์เนาะ Wheel of Fortune กับ Nine of Cups มาในตำแหน่งปัญหา พี่ว่า Wheel of Fortune เนี่ยเขาพยายามจะบอกว่าปัญหาของคุณน่ะ บางคนคุยในลักษณะเรื่องระยะทางนะคะ มีระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้องคุยออนไลน์ก็ได้นะคะ คนที่อยู่ต่างต่างที่ก็ได้นะคะ ที่ต่างประเทศก็ได้เนาะ เป็นเรื่องของระยะทางเข้ามาต่างภูมิภาคก็ได้แดนไกลก็ได้นะคะ แล้วทีนี้ในความรู้สึกของเขาเป็นสามถ้วย เขาก็รู้สึกดีกับคุณนะ แต่ณตอนนี้คืออยากให้คุยเรียนรู้ไปลักษณะของการเป็นเพื่อน ที่พี่มองว่ามันน่าจะมากกว่าเพื่อนอยู่แหละนะ แต่ว่าเขาอะเหมือนกับว่าเขากำลังเขายังมีกำแพงอยู่อะเขาก็ยังมีกำแพงป้องกันตัวเองอยู่ เออ ก็เลยความสัมพันธ์มันก็เลยเป็นไปอย่างช้าๆ นิ่งๆ บางทีคนคนนี้อาจจะไม่ค่อยแสดงออกในด้านความรู้สึกด้วยซ้ำเนาะ ไม่โรแมนติกด้วยซ้ำนะคะ ทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันจะเป็นไปทิศทางไหน แต่มองแล้วนะคะ สัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนี้พี่มองว่าสามารถคุยไปได้ ถ้าเราไม่รีบร้อนนะคะ คุยไปนะคะ ใช้เวลาคุยไปเรียนรู้ไปแล้วมันมีโอกาสอยู่นะ โอกาสแต่ว่ามันจะมาอย่างช้าๆนะคะ มันเป็นอะไรที่ความรู้สึกที่ค่อนข้างจะดีอยู่เหมือนกันเนาะ เพราะฉะนั้นก็ถ้าใครไม่รีบก็ไปเรื่อยๆดีกว่าเนาะ โอเคค่ะ ทีนี้ขอไพ่เอาคำสรุปให้หน่อยค่ะ เป็นกำลังใจให้ชาวราศีมิถุนค่ะ เจ็ดดาบ เก้าเหรียญค่ะ The Fool เหมือนเดิมเลยให้สรุปนะ สามเหรียญ หกถ้วย ไพ่สรุปก็มาคล้ายๆลักษณะเดิมนั่นก็คือการปรับเนาะ หกถ้วยเนี่ยหมายถึงว่าการปรับ ความเข้าใจ การพยายามคิดถึงสิ่งดีๆที่เคยทำร่วมกันมาในกรณีที่คนที่มีปัญหากันนะคะ หรือ เนาะ ถ้าใครมีลักษณะความสัมพันธ์ที่เป็นความลับนะคะ พี่มองว่าน่าจะเป็นเรื่องราวของคนเก่าเข้ามาในชีวิตนะ มีโอกาสสูงกว่าคนใหม่ มีโอกาสที่จะสูงกว่าคนใหม่ คือคนเก่าๆเข้ามาในชีวิต ถ้าไม่ใช่คนเก่าๆก็หมายหมายถึงว่าเป็นเรื่องราวของรักต่างวัยที่มีโอกาสที่จะเข้ามา สามเหรียญนะคะ ในบางความสัมพันธ์นะคะ ถึงเวลาที่ต้องมาคุยปรึกษาหารือกันแล้วทุกเรื่องนะคะ ว่า ความสัมพันธ์ครั้งนี้เราจะเดินหน้าไปยังไงอะไรเงี้ย ให้คุยกันให้หาข้อตกลงซึ่งกันและกันนะ อืม เหงาไปบ้างเนาะช่วงนี้เนาะชาวราศีมิถุนอาจจะเหงา เพราะฉะนั้น The Fool มาก็ ให้อิสระตัวเองแล้วกันเนาะให้อิสระคู่นะคะ ใครที่ยังโสดก็ ไม่ต้องกลัวค่ะ มีอะไรเข้ามาก็ลองเสี่ยงไปโดยที่เขาบอกว่าอย่าไปคาดอะไร อย่าไปคาดคิด อย่าไปคาดหวังอะไรมาก อย่าไปมโนมาก อย่ามโนมาก อย่าคิดมาก ให้ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปตามธรรมชาติ The Fool คือใช้ชีวิตร่าเริงสดใส มีใครเข้ามาแล้วก็คุยศึกษาไปได้ เพียงแต่ว่าเราอย่าไปคาดหวัง ว่าจะต้องเป็นไปตามที่ตัวเองคิดอะเออ ประมาณนั้นน่ะ โอเคค่ะ ชาวราศีมิถุนก็อย่าคิดเยอะเนาะ มีอะไรก็คุยกันแล้วกันนะคะ แล้วเจอกันใหม่เดือนเมษาค่ะ ใครเข้ามายังไม่กดติดตามก็อย่าลืมกด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้พี่หญิงด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ